สวัสดีครับ Gomms นะครับ วันนี้ใน Shadowverse ฮะ ก็จะเป็น deck มังกร
私は天空の覇者、ダークドラグーン。
退屈させてくれるなよ。
เจอ Dragon ไม่ชอบเจอ Dragon เท่าไหร่ ทีนี้ Dragon มีแต่ deck พึ่งดวงเยอะ ทุกคนจัด deck high roll เล่นธรรมดาไม่ค่อยชนะ นี่มันเป็นทางออกเสมอในการ์ดเกม ถ้าเล่นธรรมดาไม่ชนะก็จัด deck high roll ว่าเกมนี้เราค่อนข้างได้เปรียบ เราลาฮับ4แล้ว Dragon Warrior 5ได้ เขาฟาดไป2 curve ด้วย ไม่รู้เขาเป็น deck อะไร
魂をよこせ。話はそれから。
โอเค แปลว่าผมอยากทำแบบนี้ ผมเอาอันนี้หม่งไปได้ แล้วเราได้แรมด้วย
強くならなきゃ。
私をこの程度と侮るなよ。
大丈夫、ドラゴンさん。
契約終了だな。
งั้นผมจะ trade เพราะว่า deck นี้ไม่มีการ์ด face
力、
小手調べだ。
แล้วมันค่อนข้างชัวร์เราจะเคลียร์ทุกอย่าง
それさえあれば。
โอ้ มีหลายทางอยู่นะนี่ ว่าแบบนี้ดีกว่าที่เทค2
一息で吹き飛ばしてやる。
さて、本気を見せようか。
ดีกว่าใช้เบรดกับ
怪人とかせ、
Blessing ไป
その程度か。
私はまだ、私はまだ。
เดี๋ยวไม่ใช้เซล เพราะถ้าเราจวดได้ซาฮาเราจะมีรีตอล turn 9ได้ ที่ไม่ใช่ turn 9 turn 7เอ้ย turn 8 turn อะไรกันแน่เนี่ย ดูมานานแล้วงง
血の契約、黄金の盟約。
少し本気を出すとしよう。
甘美なる黄金の輝き。ここは我が、
มานาเยอะเกิน
お前は餌よ。
またちぎりましょう。空へ。
君と一緒に。
เขาจะ รู้สึกกลัวมากเวลาเรามีเซลล์ไว้แล้วยังมีโบเหลือแปลว่าเราลงแบบลูซิเฟอร์อะไรแบบนี้แล้วโบตีหน้าได้ งั้นเขาต้องเคลียร์เซลล์มาไม่งั้นเขาไม่สิทธิ์ตายได้
血の契約、黄金の盟約。
งั้นผมค่อนข้างชัวร์ว่า turn นี้เขาจะเล่น play ที่เคลียร์เซลล์ได้มา turn หน้าจั่วได้ซาฮาชนะ
後悔はしない。
ฮะ เซียกูด
争いは醜い。
君と一緒に空へ。私を怒らせたな。いい風だ、やってやるさ。
貴様の力を認めねばならんな。
私は天空の覇者、ダークドラグーン。歯向かう者に敗北を。
โอเค ก็ไม่แย่มาก matchup นี้ไม่มี ramp ก็ไม่ได้เจ็บมาก ขอให้มี อะไรสักอย่างตอน turn 5ก็พอ คือ ramp ทีนึงก็พอ ไม่ต้อง ramp เยอะ
私、強くならなきゃ。
เราเสียเปรียบอยู่เพราะเราได้เริ่มก่อน คนได้เริ่มหลังได้เปรียบกว่า มีโวเยอะกว่า ได้จั่วเยอะกว่าใบหนึ่ง
サクッとやっちゃうよ。Dragon さん、こんなもんかな。
เกมนี้แหละดูดี เรามีเซลล์กับบาฮามุดแล้ว ขาดแค่ซาฮา ว้าว
枯れた世界に青き救いを。
ผมอยากเสี่ยงลงเซลล์นะ แต่ถ้าแบบนั้นแล้วเราจั่วได้ซาฮามันจะแย่มาก
世界の調和こそが
竜と舞う。
แล้วจะเคลียร์หมดยังไง
私の望みだ。
จะโคโลเบะเลยดีไหม
私をこの程度と侮るなよ。
เอาไว้ทำได้ ไม่รู้เขาจะเคลียร์หมดนี่ยังไง
かつて私は希望を放浪部。
争いは醜い。
ฮาฮาโวโว
私をこの程度と侮るなよ。
โอเค
争うことに何の意味があるの？
虚無を拒むか。
竜と舞う。
อ้าว โวไปด้วยเลยได้
どうしてそんなに愚かなの？
ว่าโวไปด้วยเลยได้ เซตเข้าไปที่3แล้วลงเซลไปเลย
君と一緒に空へ。
หรือไม่ก็โวเซลแทน เรานี่ชาร์จเข้าไปด้วย ว่าแบบน่าดีกว่า
さて、本気を見せようか。いい風だ。行くよ。
竜と舞う。
แล้วเรามีบอไซโคนลีตอล อาจจะชนะเลยเพราะเคลียร์ทุกอย่างไม่ได้
敗北を認めよう。
อ่าฮะ เป็นเมื่อก่อนเป็นเด็กที่เก่งมากๆนะครับป้า ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับผมที่ติดตามชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ